แล้วถ้าจะส่งเพลงให้เพื่อนอยากส่งเพลงอะไรให้เพื่อนของโปเตโต้
ส่งเพลงให้เพื่อนจะเอาแบบถ้าเพื่อนรู้สึกไงอยากรู้ก่อนอ่าเพื่อนรู้สึกยังไง เพื่อน hurt โอ้โหรักแท้ดูแลไม่ได้อ่า
อ่า
เพราะบางคนมันมีรักแท้อยู่แล้วไง
อ่าอันนี้เพื่อน
แล้วมันดูแลไม่ได้
อันนี้เพื่อน
อันนี้ตัวเอง อันนี้เพื่อนนี่แกล้ง
เอ อ
นี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่แกล้งนี่แกล้งใช่พี่
อ่ะเพื่อนเพื่อนเออแล้วถ้าเพื่อนมีความรักครั้งใหม่เรา
เพื่อนเพื่อนมีความรักครั้งใหม่ก็ขอบคุณที่รักกันจริงๆก็ได้
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของพิธีกรสุดกวนสายฮาอารมณ์ดีของเรานะคะอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกันบ้างค่ะโดยเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะนิกกี้ณฉัตรเนี่ยก็ไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นงานเดียวนะคะกับสาวก้อยอรัชพรนั่นเองโดยสำหรับใครนะคะที่ติดตามนะคะคู่ของนิกกี้กับก้อยทั้งสองคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเลิกรากันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะแต่ก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอมาจริงๆและก็สามารถร่วมงานกันได้ทุกอย่างคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักเอามากๆโดยเมื่อวานเนี่ยนะคะก็นิกกี้ณฉัตรออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกันนี้เนี่ยทางด้านของพี่ๆนักข่าวนะคะก็ได้มีการถามถึงเรื่องเพลงนี่แหละถามหนุ่มนิกกี้คุณผู้ชมว่าถ้าจะส่งเพลงให้เพื่อนจะส่งเพลงไหนนิกกี้เลยถามนะคะว่าเพื่อนเนี่ยรู้สึกยังไงถ้าเพื่อน hurt นะคะนิกกี้ก็บอกว่าโอ้โหรักแท้ดูแลไม่ได้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมันมีรักแท้อยู่แล้วไงแล้วมันดูแลไม่ได้นะคะแล้วนิกกี้เนี่ยก็บอกว่าอันนี้ตัวเองอันนี้เพื่อนแกล้งนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยแล้วถ้าเพื่อนมีความรักครั้งใหม่นิกกี้ก็บอกว่าก็ขอบคุณที่รักกันนั่นเองซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าที่เจ้าตัวพูดเนี่ยต้องการที่จะสื่ออะไรหรือว่าหมายถึงใครไหมนั่นเองคุณผู้ชมอะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกันค่ะ
แล้วถ้าจะส่งเพลงให้เพื่อนอยากส่งเพลงอะไรให้เพื่อนของโปเตโต้
ส่งเพลงให้เพื่อนจะเอาแบบถ้าเพื่อนรู้สึกไงอยากรู้ก่อนอ่าเพื่อนรู้สึกยังไง เพื่อน hurt โอ้โหรักแท้ดูแลไม่ได้อ่าเพราะบางคนมันมีรักแท้อยู่แล้วไง
อ่า อ่าอันนี้เพื่อน
แล้วมันดูแลไม่ได้
อันนี้เพื่อน
อันนี้ตัวเอง อันนี้เพื่อนนี่แกล้ง
เอ อ
นี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่แกล้งนี่แกล้งใช่พี่
อ่ะเพื่อนเพื่อนเออแล้วถ้าเพื่อนมีความรักครั้งใหม่เรา
เพื่อนเพื่อนมีความรักครั้งใหม่ก็ขอบคุณที่รักกันจริงๆก็ได้ ขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันเป็นเพลงที่มีผมใช้กับพี่ก็ได้นะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่รักผมไง
อ่า
อ่าเวลาผมพูดอะไรไม่ดีพี่ก็ตัดทิ้งให้อ่าถูกไหมล่ะ
เออ อ่า ตัดออกอากาศ
เอาตัดออกอากาศนะ ตัดออกไม่ไม่แต่ว่าพี่ๆก็น่ารักกับผมไงอ่าพี่ๆนักข่าวก็น่ารักกับผมขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ใช้ได้อ่าขอบคุณที่รักกันใช่ครับพี่ จริงๆจริงๆความรู้สึกของตัวเองตอนนี้เป็นทั้งคู่เลยพี่ก็ทั้งเพลงนี้แหละครับทั้งขอบคุณที่รักกันแล้วก็บรรยากาศนะครับก็เหมือนใน ที วี ซี นะครับเพราะว่าเขาเอาเพลงเนี่ยมาทำเป็นเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันพิเศษนะครับโปเตโต้กับ Only Monday บรรยากาศกับขอบคุณที่รักกันแล้วก็ช่วงนี้ปลายปีละ สองเพลงนี้ก็เหมาะเพราะว่ามีแบบ festival เยอะไงใช่ใช่ครับพี่
อันนี้กี้ฝากว่าเราเป็น gen อยู่ตรงกลางระหว่าง gen โปเตโต้แล้วก็
ครับ
gen โอลิมันเดย์
ครับ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่มี gen อยู่แล้วถ้าเกิดเพลงนะครับเพราะว่า Music Connection นะครับเพลงก็สามารถเชื่อมต่อนะครับทุก gen เข้าด้วยกันได้อยู่แล้วเหมือนผมผมก็สามารถฟังเพลงรุ่นแม่ได้ แม่ก็สามารถฟังเพลงเด็ก Gen Z ได้นะครับยังไงก็